Restore Shields by consuming Klomberries เพื่อนๆจะต้องไปกินผลคลอมโบเพื่อเพิ่มเกราะ สี่สิบ หน่วย จุดที่ทำ quest นี้ง่ายที่สุดนะคะ ก็คือบริเวณที่ทรายปักไว้ เพราะว่าตรงนี้มีคลอมโบเบอร์รี่ขายและให้เก็บในจุดเดียวเลย วิธีการซื้อก็มาคุยกับ เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่า ฮาเวน แล้วก็กดซื้อได้เลยที่นี่มีขาย สี่ อัน อันละ ยี่สิบห้า ทองนะคะ สี่ อันนี้ซื้อมาให้หมดเลยค่ะ กินให้ครบ สี่ อันก็จะจบ quest ส่วนใครที่ต้องการจะเก็บนะคะ เดินเลยทุ่งข้าวโพดไปนิดนึงนะคะ ทางด้านหลังก็จะมีอยู่หลายต้นเลยค่ะ เพื่อนๆห้ามมีเกราะเกิน หกสิบ หน่วยนะคะ ไม่อย่างนั้นกินไปแล้วมันจะไม่ครบ quest นะ ต้นคลอมโบนะคะ ที่มันอยู่เลยทุ่งข้าวโพดมาเนี่ยก็จะมีทั้งหมด หก ต้น สามารถที่จะเก็บได้ทั้งหมดเนี่ยรวม สิบสอง อัน จะกินเองหรือว่าจะเอาไปปาให้น้องคลอมโบกินก็ได้นะคะ เพราะว่าเราจะได้ Quest Milestone ด้วย Donate เป็นกำลังใจในการทำคลิปได้ที่ True Money Wallet หรือจะเป็น Prompt Pay ตาม คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะคะ ใช้ไปก่อนไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ